หนึ่งบริษัทนะครับก็คือ JKN Global Media จำกัดมหาชนนะครับซึ่งแน่นอนนะครับ JKN เนี่ยหลายคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับเป็นเจ้าของนะครับเป็นผู้ผลิตคอนเทนต์ระดับโลกนะครับแต่ล่าสุดเองเขามีการกระจายการลงทุนนะครับขยายการลงทุนเข้าไปยังธุรกิจใหม่ๆนะครับอย่างธุรกิจ commerce นะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของการค้าปลีกสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆด้วยต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆเลยแต่รายละเอียดทั้งหมดนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้คงต้องมาร่วมกันพูดคุยกันด้วยนะครับว่าภาพธุรกิจของ JKN นับจากนี้ไปจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรด้วยนะครับเพราะว่าถ้าใครติดตามหุ้นตัวนี้บริษัทนี้ก่อนหน้านี้เองก็เรียกเสียงฮือฮานะครับหลังจากที่เข้าไปซื้อกิจการช่องทีวีดิจิตอลนะครับช่อง สิบแปด นะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น JKN ช่อง สิบแปด แล้ว
ค่ะ
นำคอนเทนต์ต่างๆ
ค่ะ
ของ JKN นะครับทั้งซีรีส์ซีรีส์อินเดียเนี่ยดังมากๆเลยมาฉายนะครับในช่อง
อืม
สิบแปด นะครับมีรายการเกี่ยวข้องกับการลงทุนดังระดับโลกอย่าง ซี เอ็น บี ซี ด้วยนะครับมาฉายที่ห้องช่อง สิบแปด นะครับแต่อย่างที่บอกว่าธุรกิจ commerce ของ JKN จะเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ
วันนี้พูดคุยกันนะครับกับคุณธีรพัฒน์เพชรโปรีรองกรรมการผู้จัดการสายการเงินและบัญชีของ JKN Global Media ครับคุณธีรพัฒน์สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นถามคุณธีรพัฒน์ก่อนเลยนะคะ ว่าทำไม JKN เนี่ยถึงสนใจในธุรกิจ commerce คะ
เอ่อจริงๆ คือเรามองว่าในตัวธุรกิจ commerce เนี่ยมันมีส่วนที่มัน synergy กับกับเอ่อตัวแนว business หลักของ JKN อยู่แล้วนะครับ คือที่ผ่านมาเนี่ยเราขายคอนเทนต์เอ่อเราทำช่องทีวีเคเบิล
อืม
satellite เพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราได้มาคือเรามีเวลาที่ใช้ในการโฆษณา แล้วก็เราเราที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่เราพยายามปูมาประมาณสักปีสองปีก็คือเรื่องของการชูเอ่อใน
ค่ะ
part ที่เป็นตัวตัว J ตัว JKN ตัวคุณแอนนะครับ
อืม
ค่ะ
เราเราเราเรียกกันภายในของเราว่าเป็น
ครับ
ซี อี โอ branding
อ
อืม
ซึ่งตรงนี้เราเรามองว่าเอ่อมันเชื่อมไปถึง
า
Product ที่เป็นโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็น Health and Beauty แล้วก็บวกกับเอ่อเรามีคอนเทนต์เรามีทีม
ค่ะ
production เรามีเวลาโฆษณา มันก็เลยเราเราเลยมองว่าเนี่ยมันเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่เราจะหันเข้ามาสู่ New Business ในในมุมของการทำ commerce
ครับครับดังนั้นแผนธุรกิจที่จะรุกเจาะตลาด commerce เองจะเป็นยังไงบ้างครับในปีนี้
เอ่อจริงๆในปีนี้เนี่ยก็อย่างอย่างที่ได้ทราบว่าโอเคในเดือนเอ่อในเดือนพฤษภาเนี้ยเราเรามีกลุ่มเอ่อแบรนด์ที่เอ่อคุณแอนเป็น
ค่ะ
brand ambassador อยู่นะฮะอันนี้ได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มของของ
อืม ครับ
JKN ละเพิ่งเข้ามาสัก
ค่ะ
สองสาม วันนี้เองยังยังไม่นานมากนะฮะเราเริ่ม transfer business ในส่วนของ product ทั้งหมดเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เอ่ออยู่ภายใต้ตัว JKN Best Life หรือตัว
ค่ะ
อืม
ช่องช่อง New ที วี เราเปลี่ยนชื่อจาก ดี เอ็น Broadcast เป็น JKN Best Life นะครับ
ค่ะ
แล้วก็
ครับ
เอ่อจริงๆตอนนี้ก็คืออย่างที่ทราบว่าเอ่อปีนี้โดยโดยตัว Product ที่เป็น Health and Beauty กลุ่มนี้เนี่ยตัวที่น่าจะเป็นตัวชูโรงในช่วงปลายปีก็คือพวกกลุ่ม ซี บี ดี ที่จะเสริมเข้ามา
อืม
นะฮะเราก็เอ่อเราเราก็
อืม ครับ
work ในในกลุ่มนี้อยู่ทั้งทั้งใน part ที่เป็นเอ่อ
ค่ะ
Health and Beauty Product ทั้งใน part ที่เป็น Beverage นะฮะก็ก็คิดว่าช่วงปลายปีเนี่ยเอ่อน่าจะเห็น Product กลุ่มนี้จากทาง เจ เค เอ็น ออกมาวางจำหน่ายในตลาด
ค่ะ ทีนี้ต้องบอกว่ามันถูกจับตามองมากเลย โดยเฉพาะเครื่องดื่ม ถ้าหากพูดถึงกัญชงกัญชา ถ้าตามกำหนดเป้าหมายน่าจะผลิตแล้วก็วางจำหน่ายในช่วงไหนอะคะ
เอ่อจริงๆผมว่าโดยตัวแปรหลักน่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อการเอ่อการออกใบอนุญาตของทางรัฐบาลนะครับซึ่ง
อืม
ค่ะ
ในในแง่ของเราเองเนี่ยเราก็เราก็ทำได้แค่เอ่อเตรียมความพร้อมในเรื่องของการ
ครับ
อืม
ผลิตในเรื่องของการวิจัยสูตรรอไว้แล้วก็เอ่อเมื่อไหร่ก็ตามที่ มีความชัดเจนว่าใบอนุญาตจะออกมาเมื่อไหร่เนี่ยเราก็คิดว่าเราพร้อมที่จะ ผลิตและก็วางจำหน่ายได้ทันที นะฮะเพราะคิดว่า
อืม
ค่ะ
ตรงนี้มันมันมีมันมีความเอ่อเขาเรียกอะไรมันยังมีความไม่แน่นอนในเรื่องของระยะเวลาอยู่เราก็ตั้งเป้าว่าถ้าถ้า
ครับ อืม
เอ่อทำได้เนี่ยเราก็อยากวางในช่วงประมาณไตรมาสที่สาม
ครับ
นะฮะแต่แต่คิดว่าเอ่อ
อืม
tentative นั้นมันน่าจะอาจจะเป็นช่วงไตรมาสที่สี่หรือช่วงต้นปีหน้าอันนี้ขึ้นอยู่กับ นั่นแหละขึ้นอยู่กับเอ่อใบ
ค่ะ
อืม
อนุญาตจริงๆ
ครับครับแต่ก็คือตอนนี้ก็คือเตรียม
เออขึ้นอยู่กับข้อกฎหมายด้วย
เตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับเตรียมพร้อมเรื่องของการ
<chuckles> ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ศึกษาธุรกิจนี้ไว้แล้ว มาดูอีกหนึ่งธุรกิจนะครับ อันนี้ก็ถือว่ามีการเติบโตมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เกี่ยวข้องกับพวกอาหารเสริมสุขภาพความงามเอง ปีนี้แนวโน้มเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็เอ่อจริงๆเราเราเริ่มเริ่มทำการตลาดมาช่วงจริงๆช่วงปลายปีที่แล้วก็ยังทำการตลาดอยู่ภายใต้ตัว เจ เค เอ็น Global Living นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เนี่ยพฤษภาเนี่ยที่ที่เริ่มเอาเข้ามาอยู่ภายใต้กลุ่มของ เจ เค เอ็น Global เราก็มองว่าในแง่ของการเติบโตเนี่ยน่าจะช่วยเอ่อเสริมในเรื่องของรายได้ในในในอีก business หนึ่งให้กับเราได้พอสมควร เอ่อจริงๆเราตั้งเป้าเอาไว้ที่ประมาณสักสี่ร้อยล้านในในปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนี้ยนะครับซึ่งก็ก็
อืม
อืม
สูงก็สูงนะก็ก็ต้องก็ต้อง
อืม
เอ่อวิ่งทำงานกันเต็มที่เลยเพื่อเพื่อให้ได้เป้าตามนั้นแต่ทีนี้
ค่ะ
ครับ
เอ่อในแง่ที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าเขาก็เขาก็เอ่อทำบนทำบนตัวบริษัทเดิมของเขาเนี่ยก็ถือว่ามีมีรายได้อยู่พอสมควร นะครับ
ค่ะ
อืม
เราเรามองว่ามันมันคงเอ่อน่าจะสามารถทำรายได้ได้เพิ่มขึ้นเมื่อเข้ามาเอ่อขายในช่องของตัว
ครับ
เอ่อ New สิบแปด หรือหรือที่เดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อเป็น JKN สิบแปด ในอนาคตนะฮะเราเราคิดว่ามันน่าจะน่าจะสามารถทำได้แล้วก็จริงๆเรามี
ค่ะ
Product อีกตัวหนึ่งที่ที่เริ่ม launch ไปในตลาดละ
อืม ค่ะ
เอ่อตัวก็คือพวกกลุ่มน้ำดื่มที่เป็นน้ำดื่มเอ่อน้ำดื่มสมุนไพรด้วยแล้วก็น้ำดื่ม
อืม ครับ
อืม
วิตามินด้วยนะครับคือของเราเนี่ยมันเป็นน้ำดื่มที่เป็นสมุนไพรสดแล้วก็เอ่อที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มียอดขายอยู่ประมาณสักปีละสามสิบถึงถึงสี่สิบล้านอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ปีนี้เท่าเท่าที่เราดูตัวเลขที่เริ่มเอ่อวาง Product ไปสัก กลางเดือนเมษาเราเราคิดว่าการเติบโตน่าจะค่อนข้างดีก็ยังยังวางเป้าไม่ได้ไม่ได้สูงมากอาจจะอยู่ที่ประมาณสักร้อยล้านสำหรับ
อืม
สำหรับปีนี้นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะ
อืม
อืม
เริ่มกระจายเข้าเอ่อเข้าไปสู่พวก Modern Trade ใหญ่ๆเพิ่มขึ้นตอนนี้กระจายอยู่ที่เอ่อโลตัสจริงๆที่เราที่เราคุยอยู่ก็คือว่าเราเราจะได้ได้พื้นที่ในโลตัสทุกสาขาที่สามารถวางตัวเครื่องดื่มที่เป็นเอ่อชื่อว่า Cupid อ่าทาง
ค่ะ
ครับ
Dragon X กับ Tiger X นะฮะเพียงแต่ว่าตอนนี้มันมันยังเป็นช่วงที่เราเพิ่งวางตลาดก็เลยยังกระจายได้ไม่ครบก็ก็คิดว่าถ้ากระจายครบเนี่ยยอดขายน่าจะน่าจะได้ตามเป้า
เอ่อ คุณธีรพัฒน์ฟังคุณธีรพัฒน์เนี่ยพอแยกเป็นหน่วยธุรกิจเนี่ยมูลค่าตั้งเป้ามหาศาลเลยนะคะ แต่เนี้ยถ้าหากภาพรวม commerce กันบ้างล่ะคะเราตั้งเป้าปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อจริงๆถ้าภาพรวมเนี่ยเราเราก็ตั้งเป้าเอาไว้อยู่ที่ก็คือสองกลุ่มนี้แหละฮะก็คือกลุ่มที่
ค่ะค่ะ
อืม
เป็นเอ่อ Health and Beauty Product เนี่ยเรา
อืม
ครับ
มองอยู่ที่ประมาณสักสี่ร้อยล้านแล้วก็กลุ่ม
ค่ะ
อืม
กลุ่ม Beverage เรามองอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งร้อยล้าน
อืม
อืม ครับ สองกลุ่มก็คือ ห้าร้อย ล้าน ดังนั้นสัดส่วนรายได้ของ JKN นับจากนี้มันจะเปลี่ยนไปไหมฮะ จากเดิมเป็นธุรกิจคอนเทนต์เป็นหลัก แต่ตอนนี้มีธุรกิจ commerce เข้ามาแล้ว
ก็จริงๆเราอยากเห็นเราเราอยากเราอยากให้ในส่วนของ commerce เนี่ยมันมันเติบโตนะฮะเพราะว่าถ้าดูโครงสร้างของ JKN ณ ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าเราเราพึ่งในส่วนของรายได้จากคอนเทนต์เนี่ยประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยของ
อืม
ค่ะ
รายได้รวมเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อถ้ากลุ่ม commerce เนี่ยเราทำได้ตามเป้าที่เราตั้งเป้าไว้เนี่ยปีนี้เราอาจจะเห็นในในส่วนของเอ่อสัดส่วนรายได้น่าจะอยู่ที่ประมาณสักเจ็ดสิบ สามสิบนะฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นส่วนของ
อืม
commerce อันนี้คือคือเป้าที่เราวางวางเอาไว้
ครับ อืมครับ
ค่ะ
ในระยะยาวล่ะครับ ภาพยังเป็น เจ็ดสิบสามสิบ หรือว่าตัว commerce จะขยับขึ้นมามากขึ้นไหมฮะ
เอ่อจริงๆเรามองว่าในแง่ของการเติบโตเนี่ยเอ่อเนื่องจากว่าในส่วนของคอนเทนต์มันมันเติบโตมาค่อนข้างเยอะนะฮะเราเราก็จะพยายาม
อืม ครับ
maintain ให้มันอยู่ได้สักเอ่อในเรื่องของการเติบโตให้ได้สักปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือเป้า target ของเราเพียงแต่ว่าในส่วนของ commerce เนี่ยเรามองว่ามันสามารถเติบโตไปได้ไปได้ไกลนะฮะเราเรามองจริงๆเรามองอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบ ในในส่วนของ
อืม
commerce กับเอ่อคอนเทนต์กับ commerce นะฮะ
ครับน่าจะได้เห็นเมื่อไหร่ฮะ
ในอีกสักสามปีผมผม
อ๋อ สามปีครับ
อืมอืม
อาจจะสามถึงถึงห้าปี
ค่ะ
อืม ครับ น่าจะทำให้ภาพของธุรกิจเอ็มก็มีการมีรายได้ใหม่ๆเข้ามาเป็นการกระจายความเสี่ยงด้วยนะฮะ เป้าหมายในระยะยาว
เอ
สามถึงห้าปี
่อใช่ฮะใช่ใช่คือคือคือที่ผ่านมาเรามองว่าเราเป็นเอ่อคอนเทนต์เราเราเป็นเอ่อ
ค่ะ
lead leader of content
ค่ะ
อ่าอนาคตเราอยากเรียกว่า
ครับ
เจ เค เอ็น เป็น commerce เอ่อเป็น content and commerce company
อืม
ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราพยายามในในช่วงนี้เราพยายามวิ่งในส่วนของของ
อืม
commerce เพื่อให้เอ่อรายได้มันมันได้ตามเป้า
ค่ะ
นะฮะ
ครับ
ค่ะ คุณธีรพัฒน์ไหนๆพูดถึงคอนเทนต์ ขอถามธุรกิจคอนเทนต์ปีนี้หน่อย เป็นยังไงกระทบไหมคะ หลายคนก็บอกว่า เอ๊ะ โควิดมาเกี่ยวข้องไหม เป็นยังไงบ้างคะที่ผ่านมา
ก็จริงๆเราปีนี้เรามองว่าเอ่อในแง่ของผลกระทบของโควิดเนี่ยไม่ได้เยอะเหมือนปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
คือปีที่แล้วเนี่ยกระทบก็ไม่ได้กระทบในทางแย่นะจริงๆจริงๆเรากระทบในทางดี
อืม
ครับ
โอ้
ก็คือเอ่อในในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยรายได้จากการขายให้กับพวกช่องทีวีดิจิตอลให้กับเอ่อลูกค้าต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะว่าปีปีที่แล้วเนี่ยเอ่อโดยในแง่ของช่องเองเนี่ยเขาคิดว่าเขาเขาคงคงปรับตัวไม่ทันเนื่องจากว่าอยู่ดีๆก็ถูกรัฐบาลมีการประกาศล็อกเอาท์เอ้ยล็อก
อืม
ค่ะ
ดาวน์ในส่วนของประเทศ
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยการผลิตคอนเทนต์ทุกอย่างหยุดหมดเพราะนั้นเนี่ยในปีที่แล้วเนี่ยเราได้รับผลประโยชน์ตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะฮะ
อืม
อืม
คือมีลูกค้าเข้ามาเอ่อเยอะพอสมควรปีนี้เนี่ยเราดูจากจากรายได้ที่เข้ามาเราคิดว่ามันมันจะทรงๆไม่ได้แบบเอ่อมีมีมีอะไรที่ที่หวือหวามากนักนะฮะเพราะฉะนั้นจะเรียกว่าผลกระทบจากโควิดในปีนี้อาจจะยังยังไม่ชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็ก็คิดว่าน่าจะน่าจะทำได้ดีใกล้ๆกับปีที่แล้ว
อืมครับ
อืม
อืม ครับดังนั้น
ส่วนหนึ่งคือคือจริงๆปีที่แล้วเนี่ยเราเรากวาด
อ่า
backlog มาค่อนข้างเยอะช่วงปลายปีเนี่ยเรามี backlog อยู่ประมาณสักแปดร้อยล้าน
ค่ะ
ครับ
นะฮะซึ่งก็ประมาณสักครึ่งหนึ่งละของเอ่อของรายได้ที่เรา target ไว้เกือบเกือบครึ่งละ
ครับ
ช่วงไตรมาสที่หนึ่งก็ยังยังมี backlog อยู่หลังจากที่เราส่งส่งมอบไปประมาณสักสี่ร้อยกว่าล้านในในไตรมาสที่หนึ่งนะฮะเรายังมี
อืม
backlog อยู่ประมาณสักเจ็ดร้อยกว่าล้านก็คิดว่าเอ่อ content business ในปียี่สิบเอ็ดเนี่ยในปีนี้เนี่ยเราเราคิดว่าน่าจะไปในทิศทางที่ที่เราตั้งเป้ากันเอาไว้แล้วก็
ครับ
ค่ะ
บวกกับเอ่อปีนี้เราเราทำได้ค่อนข้างดีในเรื่องของการ control ต้นทุนในเรื่องของ cost of content อะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นว่า จี ที เราปรับตัวโดยเฉพาะในใน part ของ content นะฮะ จี ที เราปรับตัวสูงพอสมควรจากสักสี่จากสี่สิบต้นๆขึ้นมาขยับมาเป็นสักเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละประมาณสัก ห้า
อืม
ค่ะ
สิบเอ็ด ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ ได้ ได้ครับ วันนี้ขอบพระคุณคุณธีรพัฒน์นะครับ
ได้ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ
อ่ะ ครับ ภาพธุรกิจก็จะมีธุรกิจใหม่ๆเข้ามามากขึ้นกับ commerce นั่นเองนะฮะ
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกรุงเทพธุรกิจ Biz Insight กันต่อค่ะ